โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเสียงตบมืออะไรนะฮะหันหลังให้ดูหน่อย โอ้ยข้างหลังมีอะไรฮะ โอ้ยขอบคุณครับ อะไรนะ ข้างหลังมีจิ้งจก จริงหรือเปล่าฮะ มีผึ้งหวานด้วย หันหลังหน่อยอ่ะฮะเอาตามสบายเลยครับ ดูข้างหลังแทน ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าขอบคุณครับมาจากไหนกันบ้างคะเนี่ย กาญจนบุรีโอ้โหเดินทางมาชมอย่างนี้แม่หาดใหญ่โอ้โห มาไกลกันมากนะครับขอบคุณ สอนพระรามได้ไหม อยากฟังมาก ครับผม ฟังทุกวันเลยขอบคุณครับ เปรียบตัวข้านี้ดังศรพระรามยิ่งปากกลางใจ ผู้ใดก็ตามต้องหลงมนตราจนไม่อาจห้ามดวงใจให้ไปจากฉัน แม้ยามหลับไหลยังคะนึงหานอนตื่นลืมตาร้องไห้ครวญครันเรียกหาแต่เพียงชื่อฉัน นอนพระรามปักกลางใจพลันนะจงเมตตา ขอบคุณโอเคนะ ขอบคุณ